สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ ดวงเฮงขั้นสุด มัม ลาโคนิค ถูกหวย ยี่สิบ งวดติด รับทรัพย์เน้นๆ ต้อนรับเดือนใหม่ ผ่านพ้นไปแล้วครับสำหรับการประกาศผลรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดประจำวันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองห้าหกห้า ซึ่งรางวัลที่ หนึ่ง รางวัลละ หก ล้านบาท ได้แก่หมายเลข สามหนึ่งเก้า หนึ่งเก้าหก รางวัลเลขหน้า สาม ตัว สอง รางวัล เลขที่ออก แปดหนึ่งเจ็ด และ หกเจ็ดเก้า รางวัลเลขท้าย สาม ตัว สอง รางวัล ได้แก่ สองหนึ่งสาม และ หกห้าสอง และรางวัลเลขท้าย สอง ตัว หนึ่ง รางวัล ได้แก่ ศูนย์สอง ซึ่งหลังจากที่มีการประกาศผลการออกรางวัลนั้น นักร้องอารมณ์ดีอย่างมัม ลาโคนิค ที่นั่งบัลลังก์เป็นคนดวงเฮงมาอย่างยาวนานต่อเนื่อง ก็ได้โชว์ลอตเตอรี่ที่ถูกรางวัลเลขท้าย สอง ตัว ศูนย์สอง จำนวน หก ใบ รางวัลละ สองพัน บาท เป็นจำนวนสิ้น หนึ่งหมื่นสองพัน บาท โดยเจ้าตัวได้เขียนแคปชั่นประกาศความปังไว้ว่า งวดที่ ยี่สิบ พอดีเป๊ะ แฮชแท็ก สาธุ ซึ่งหลังจากที่โพสต์ดังกล่าวได้มีการเผยแพร่ออกไป ก็ได้มีเพื่อนๆในวงการบันเทิงตลอดจนแฟนคลับ เข้ามาแสดงความยินดีกับความปังของเธอกันเป็นจำนวนมาก ขอขอบคุณข่าวจาก ที นิวส์ ครับ และขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ ขอบคุณครับ